เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถึงครั้งที่หมู่บ้านทรายดำยังไม่ได้เจริญดังเช่นทุกวันนี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านทรายดำประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลัก ดังนั้นคนที่คิดจะเริ่มต้นทำสัมมาชีพค้าขาย จึงมักจะเริ่มต้นชีวิตที่นี่กัน บางคนโชคดีก็สามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้เพราะความขยันซื่อสัตย์ แต่บางคนที่คิดลักเล็กขโมยน้อย ไม่ซื่อตรงกับลูกค้า หรือแม้แต่หาความจริงใจกันในหมู่พ่อค้าแม่ค้ากันเองไม่ได้ ส่วนมากก็มักจะไม่ประสบความเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่นัก เช่นเดียวกันกับเรื่องราวของยายลอย แม่ของบุญมีที่โชคร้าย ได้ลูกสะใภ้ที่ขี้เกียจสันหลังยาวที่สุดในหมู่บ้าน ยายลอยไม่คิดเลยว่าลูกสะใภ้ที่ตัวเองแต่งเข้ามาจะมีความเกียจคร้าน และไม่เอาใจใส่กระทั่งการทำมาหากิน ที่ครอบครัวของสามีเป็นคนเบิกทางเอาไว้ให้ ในแต่ละวันของมุกดาเธอไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากการกินและนอน แถมยังปากมาก นิยมชมชอบการติฉินนินทาผู้อื่นอยู่เป็นนิจ บุญมี ลูกอยู่ไหน ทำไมถึงปล่อยให้หลานของข้าไปนั่งเกลือกดินเกลือกทรายอยู่แบบนั้นล่ะ บุญมีซึ่งกำลังขายของอยู่หน้าบ้านต้องรีบวิ่งกลับเข้ามา แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นลูกชายวัยเพียงขวบเศษกำลังเกลือกกลิ้งท่ามกลางกองดินกองทราย ทั้งที่เด็กวัยนี้ไม่ควรจะนั่งบนพื้นสกปรก เขาจึงรีบตะโกนร้องเรียกมุกดาผู้เป็นภรรยาทันที มุกดา เธอทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่มาดูแลลูกเล่า พี่กำลังขายของอยู่หน้าบ้านไม่เห็นหรือ มุกดา โอ๊ย จะร้องเรียกอะไรกันนักกันหนา ก็เพิ่งจะวางมือไปประเดี๋ยวนี้เอง พี่บุญมี เด็กมันก็ต้องเล่นตามประสาเด็กนั่นแหละ จะให้มันเล่นสะอาดสะอ้านเหมือนเด็กโตมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะปล่อยให้ลูกของเรามานั่งเล่นโคลนสกปรกกับดินแบบนี้นะ แม่พี่เห็นแล้วไม่สบายใจ ถ้าเกิดหลานล้มป่วยลงก็จะลำบากแม่อีก น้องก็รู้ดีว่าลูกของเราไม่ได้ติดน้อง แต่ติดแม่ของพี่ต่างหาก ก็ตอนที่มุกดายังไม่ท้อง พวกพี่ก็พูดกันเองนี่นา ว่าถ้ามีให้มุกดาก็ไม่ต้องเลี้ยง เพราะแม่ของพี่จะเป็นคนเลี้ยงเอง แล้วตอนนี้มันแปลกตรงไหนแล้วที่มุกดาจะปล่อยให้แม่พี่เลี้ยงลูก จนลูกของเราติดแม่พี่นะ แต่ถึงยังไงก็ยังเป็นลูกของเราอยู่ดีไม่ใช่เหรอ อย่าพูดจาเหมือนคนไม่มีความรับผิดชอบแบบนั้นสิ ใครเขาได้ยินเข้าจะหัวเราะเยาะเอาได้ มุกดาก็ทำมาหากินเหมือนกันนะ ไม่มีเวลามานั่งฟังใครต่อใครก็พูดกันหรอกนะ คนอยากพูดก็พูดอะไรก็พูดกันไปเถอะ แต่ถ้าไม่พอใจมุกดาก็เลี้ยงลูกอยู่ในบ้านไม่ออกไปทำมาหากิน พี่บุญมีต้องให้เงินมุกดามากขึ้นกว่าเดิม รู้หรือเปล่า ยายลอยได้ยินเสียงลูกชายทะเลาะกับลูกสะใภ้เช่นนี้ทุกวันยายลอยก็เชื่อว่าความผิดนั้นไม่ได้เกิดมาจากใครแต่เป็นเพราะเงินที่ลูกชายให้ลูกสะใภ้ในทุกวันมันไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกสะใภ้ยายลอยรู้จักนิสัยใจคอของลูกสะใภ้ดีจึงพยายามอดทนทำหูทวนลมต่อวาจาแสลงหูและฝีปากจัดจ้านเกินใครเพราะความรักที่มีต่อหลานแท้ๆเอาแบบนี้ก็แล้วกันมุกดาเอ้ย ถ้ามันไม่พอแม่ก็จะเป็นคนจ่ายให้แทนเองแต่เองต้องไปทำมาหากินเพิ่มนะลูก ที่นี่นะไปเป็นเมืองค้าขายจะมางอมืองอเท้าให้คนคนเดียวหาเลี้ยงมันก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะให้เองไปขายของเพิ่มอีกก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องมาขอไอ้บุญมีมัน แม่อย่าเอาแต่พูดอย่างเดียวคราวที่แล้วบอกจะให้มุกดาก็ให้มาแค่พอใช้จ่ายไม่ได้ให้ไว้เผื่อไปลงทุน แบบนี้จะเรียกว่าให้ไปลงทุนได้ยังไงกันเล่า มันจะมากไปแล้วนะมุกดา เงินเมื่อครั้งก่อนที่แม่ลงทุนให้ไปขายผ้าให้ไปรับเกลือจากตลาดใหญ่มาขายในหมู่บ้านมันยังไม่พออีกเหรอ นี่ใจคอไม่คิดจะให้พวกเราเหลือกำไรไว้ใช้ยามจำเป็นเลยหรือยังไง ถึงแม้ทรัพย์สมบัติที่มีนั้นจะมากมายแต่เป็นเพราะยายลอยเป็นคนขยันทำมาหากินและขยันเก็บหอมรอมริบมาโดยตลอด แต่สุดท้ายทรัพย์สินที่หามาได้ก็ถูกลูกสะใภ้ล้างผลาญ ถึงแม้สุดท้ายจะรู้ว่าไม่สามารถมีใครเปลี่ยนแปลงนิสัยของมุกดาได้คงมีเพียงแค่ทางเดียวนั่นก็คือเงินที่ทำให้ลูกสะใภ้พอใจมาเอาเงินไปจากแม่เถอะแล้วเองก็ไปดูข่าวของที่จะมาวางขาย ถ้ามันไม่ได้จริงๆแม่ก็จะให้เองไปเช่าแผงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแผงดีหรือเปล่าล่ะ ต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกันอีก มุกดาไม่ได้มีความสะทกสะท้านสักนิดเธอรู้เพียงแค่ว่าทุกครั้งที่เรียกร้องและใช้หลานรักมาเป็นเงื่อนไขในการต่อรองเธอก็มักจะประสบความสำเร็จในการเรียกร้องเงินทองจากแม่สามีตลอด ครั้งนี้มุกดาได้เงินไปเป็นจำนวนไม่น้อยและทำท่าทางคล้ายจะหาทำเลในการขายของอย่างที่ยายลอยบอก แต่เป็นเพราะนิสัยใช้เงินมือเติบจึงทำให้ใช้เงินไปกับของสิ้นเปลืองไม่จำเป็นโดยที่ยังไม่ได้ซื้อข้าวของมาค้าขายอย่างที่แม่สามีคาดหวัง และเมื่อเงินหมดทุกครั้งมุกดาก็จะเข้ามาเลี้ยงลูกอยู่บ้านสักพักโดยธรรมดาของเด็กเมื่ออยู่กับมารดาก็ต้องติดแม่เป็นเรื่องปกติและเมื่อมุกดาต้องการจะเรียกร้องเงินจากแม่สามีก็จะทำเช่นนี้อยู่ร่ำไป จึงทำให้บุญมีรู้สึกละอายใจต่อแม่ของตนเป็นอย่างมาก หลายต่อหลายครั้งเขาจึงพยายามหาโอกาสเพื่อพูดคุยปรับความเข้าใจกับภรรยาตัวเอง มุกดาพี่จะขอร้องให้เธอเลิกทำนิสัยอย่างนี้สักทีได้ไหม รู้บ้างหรือเปล่าว่าแม่ของพี่ไม่เคยคิดที่จะหวงเงินทองกับมุกดา แต่ทำไมมุกดาต้องทำให้ลูกเป็นภาระของแม่พี่ด้วย พี่ก็แปลก เรื่องนี้มุกดาเคยพูดไปแล้วไม่รู้กี่รอบ ถ้าไม่คิดว่าจะเลี้ยงให้ตั้งแต่แรกก็ไม่น่าจะบอกให้มุกดามีลูกเลย ดูสิ พอมุกดาเรียกร้องแค่นี้ก็ถึงกับอยู่กันไม่ติดแล้วแบบนี้ใครจะรักษาคำพูดล่ะ หรือว่าก็แค่พูดกันไปไม่คิดที่จะรับผิดชอบคำพูดตัวเองตั้งแต่แรก อย่ามากล่าวหาคนอื่นลอยๆแบบนี้นะมุกดาไม่มีใครที่เขาอยากจะทำตัวเป็นคนไม่มีหลักลอยไปลอยมาเหมือนมุกดาหรอกนะ เอ๊ะพี่บุญมีนี่พูดอย่างนี้เท่ากับด่ามุกดาอยู่นะ เดือดร้อนนักหรือไงกับอีแค่แม่พี่ต้องมาเลี้ยงหลานตัวเองเงินที่มุกดาได้ใช้มันก็เป็นสิทธิ์ที่คนเป็นเมียหรือคนเป็นลูกสะใภ้จะได้ใช้ไม่ใช่เหรอ ไม่นอนมันแล้วมุกดาจะไปนอนห้องอื่นเชิญพี่นอนด่านอนว่าไปคนเดียวเถอะฉันไม่อยากอยู่ฟังให้มันรำคาญใจ ไม่มีใครสั่งสอนมุกดาได้เพราะแม้แต่แม่ของมุกดาเองก็ยังไม่สามารถสั่งสอนลูกตนเองได้เช่นกันบุญมีนึกย้อนไปถึงวันที่เขาพาแม่ของตนไปสู่ขอกับแม่ของมุกดาที่บ้านคำตักเตือนของว่าที่แม่ยายในขณะนั้นทำให้เขามานั่งนึกเสียใจอยู่ในตอนนี้ แม้การค้าขายจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยเพราะมุกดาเป็นคนรู้จักออดอ้อนใช้คารมเรียกลูกค้าใบหน้าก็ยังสวยสดงดงามประกอบกับเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวจึงทำให้สง่าราศีของแม่ค้าจับพูดอะไรก็เป็นที่น่าฟังใครมองมาก็มักจะหลงไหลรอยยิ้มและเสน่ห์จากดวงตานี่จึงเป็นสาเหตุว่านอกจากเธอจะเป็นแม่ค้าที่ขายของดีที่สุดในย่านนี้ยังมักจะมีบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามาติดพันและเธอเองก็ยังเป็นพวกปากว่าตาขยิบเล่นหูเล่นตากับลูกค้าผู้ชายอย่างไม่เกรงกลัวใครจนแม่ค้าที่อยู่แผงข้างๆยังต้องพูดเพื่อเตือนสติให้มุกดา เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา ผ้าสวยๆเนื้อผ้าดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาให้จับต้องกันบ่อยๆนะจ๊ะ แม่ค้าผ้าสวยๆแบบนี้เป็นเพราะแม่ค้าคนสวยเลือกมาขายหรือเปล่าจ๊ะผู้ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาเมื่อเดินเข้ามาใกล้แผงขายผ้าของมุกดามันคล้ายกับเป็นเรื่องปกติของมุกดาไปเสียแล้วเพราะเมื่อเห็นผู้ชายเข้ามาพูดคุยด้วยมุกดาก็จะทำท่าทางอ่อร้อใส่ คนสวยถึงจะเลือกของสวยๆมาขายได้จริงไหมล่ะจ๊ะ โอ้ยให้มันน้อยๆหน่อยเถอะนะมุกดาผัวก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่คิดจะเกรงใจกันเลยใช่ไหม แม่ค้าขายผักแผงข้างๆตะโกนข้ามมาด้วยความหมั่นไส้แต่ทางมุกดาเองก็หาเกรงกลัวไม่ซ้ำยังเถียงออกไปอย่างข้างๆคูๆลอยหน้าลอยตาอย่างไม่อายใคร ไม่สวยก็เงียบปากไปเถอะพี่ระดา ถามตามตรงนะขายผักมันจะแก่หนังเหี่ยวป่านนี้เคยมีผู้ชายที่ไหนมาถามว่าผักพี่งามเหมือนพี่บ้างหรือเปล่าล่ะ คนอย่างฉันสวยดูดีมีเสน่ห์มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีคนนิยมชมชอบไม่ใช่เหรอ ส่วนเรื่องผัวใครๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละและถ้าฉันจะมีอีกสักคนมันจะแปลกนักหรือยังไง มันไม่แปลกหรอกนะมุกดาถ้าไม่ใช่ว่าเองมีลูกมีผัวแล้วนะอีกอย่างบุญมีมันก็สุดแสนจะเป็นผู้ชายที่ดีทำไมถึงต้องมาพูดจากับผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่ผัวด้วยลักษณะให้ท่าให้ทางแบบนี้ด้วยเล่า เอ็งไม่อับอายชาวบ้านร้านตลาดเขาบ้างหรือยังไงวะ มุกดาเองอยู่ในบ้านก็ยังไม่ใส่ใจคำพูดของใคร แล้วเช่นนี้จะมาใส่ใจกับคำพูดของแม่ค้าแผงผักข้างๆ พฤติกรรมชวนละอาของมุกดาไม่ว่าใครก็ต้องส่ายหน้าจำยอม มีแต่คนก็พูดกันว่าเป็นวาสนาของมุกดาที่ได้แม่สามีแสนดีและยังได้ผัวดีเป็นพวกไม่มีปาก บางคนถึงขั้นกล่าวถามเทวดาฟ้าดินว่าผู้หญิงหน้าด้านไร้ยางอายอย่างมุกดาจะมีบ้างไหมสักวันที่ได้รับผลกรรมตามสนอง การค้าขายจะดีย่อมต้องเกิดจากการรู้จักเก็บหอมรอมริบ แต่มันคงใช้กับมุกดาไม่ได้ เพราะในเมื่อขายของสามวันหยุดไปสามวัน ลูกค้าที่เคยมีก็หายหน้าหายตาไปหมด ดังนั้นกำไรและทุนที่เคยมีจึงอันตรธานหายไป สุดท้ายกรรมก็ต้องมาตกอยู่ที่ยายลอยอีกครั้ง เพราะเมื่อมุกดาไม่มีเงินใช้เพราะขายของขาดทุนก็มักจะกลับบ้าน มาแย่งลูกไปเลี้ยงจากยายลอยเสมอ และเมื่อลูกเริ่มติดคนเป็นแม่ มุกดาก็จะทอดทิ้งลูกอีกเช่นเคย แดงเอ้ยร้องทำไมกันเล่าลูก ทำไมถึงไปนั่งให้ยุงกัดแบบนั้น แล้วแม่ของเอ็งไปไหนกัน ไม่ต้องมาถามหาแล้วนะแม่ มันอยากไปนั่งอยู่ตรงนั้นของมันเอง ฉันก็พยายามเดินตามมันทั้งวันแล้วนะ ก็ยังเห็นมันไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น จะให้ทำยังไง มุกดา วันนี้เอ็งไม่ไปขายของแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกดีๆ ถึงยังไงแดงมันก็เป็นลูกของเอ็งอยู่นะ ต่อให้มันจะดื้อจะซนก็แค่ตามประสาเด็ก คนเป็นพ่อแม่ ยังไงก็ต้องรับรู้ว่าลูกตัวเองสมควรต้องใส่ใจดูแล ถึงแม้ว่าแม่จะรักหลานของแม่สักแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ยังไม่เท่าแม่ดูแลลูกตัวเองหรอกนะ ฉันเริ่มจะเบื่อแล้วนะแม่ ตอนฉันไปขายของทำไมถึงอยู่ดูแลลูกให้ฉันได้ล่ะ พอฉันกลับมาเลี้ยงไม่เท่าไหร่ก็คิดจะโยนมาให้ฉันเลี้ยงเป็นจริงเป็นจัง คำพูดที่ผ่านมามันเชื่อถือไม่ได้เลยจริงๆ ก็นี่มันลูกของเอง หรือเองคิดว่าคลอดออกมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ เอาเถอะ เรื่องนี้ขอให้ยุติแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ต่อจากนี้ไปแม่จะไม่ให้เองต้องลำบากมาเลี้ยงหลานของแม่อีกแล้ว แล้วถ้าฉันไม่เลี้ยงลูกฉันจะเอาอะไรกิน ตอนนี้ของที่แม่ให้ฉันไปขายมันก็ขาดทุนจนแทบจะไม่มีเงินเหลือติดตัวอยู่แล้ว แม่ต้องให้เงินฉันเพิ่มนะ ครั้งนี้ยายลอยถึงกับพูดไม่ออก คำพูดทุกคำได้แต่จุกอยู่ในอก เพราะเท่าที่ให้ไปก็นับได้ว่ามากเกินทุนที่เคยให้ลูกชายของตนไปเปิดร้านซะด้วยซ้ำ ดังนั้นในเมื่อคิดแล้วว่าอยู่ใกล้คงจะไม่รักดี ยายลอยจึงเสนอขึ้นมาบ้างว่า เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ แม่น่ะมีเพื่อนอยู่ที่เมืองฝั่งตรงข้าม มันมีร้านขายพลอยแล้วก็ร้านขายของสวยงาม ที่น่าจะถูกโฉลกกับเองอยู่ แม่จะให้ทุนอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย จงไปค้าขายที่นั่น แล้วก็อย่าได้คิดทำตัวเหลวไหลเหมือนตอนที่อยู่ที่นี่ แบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะ ความเบื่อหน่ายของมุกดาที่มีกับคนในครอบครัวที่มีมาอย่างยาวนานเมื่อได้ยินความปรารถนาดีของแม่สามีเธอจึงหวนคิดถึงวันเวลาที่ได้ไปใช้ชีวิตอิสระอยู่นอกบ้านโดยที่ไม่มีใครตามบ่นตามด่ามุกดาจึงได้ตอบตกลงทันทีหลังจากนั้นยายลอยจึงได้ให้ทุนก้อนสุดท้ายไปโดยที่เฝ้าหวังว่าตัวของมุกดานั้นจะกลับตัวกลับใจเมื่อไปพบความลำบากต่างบ้านต่างเมืองจะได้รู้ซึ้งถึงความยากลำบากของคนเป็นแม่ที่กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทมันยากเย็นเพียงใด แต่อนิจจาไม่มีใครคิดเลยว่าเมื่อมุกดาไปอยู่เมืองอื่นเธอจะมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาพัวพันจนกระทั่งกลายเป็นคู่หลับนอนมุกดาหลงไหลเสน่ห์เล่ห์กลของผู้ชายแปลกหน้าที่พยายามป้อนคำหวานสารพัดทั้งเอาอกเอาใจจนทำให้มุกดาหลงชนิดว่าโงหัวไม่ขึ้น แล้วในไม่นานเงินที่ได้รับมาจากแม่สามีก็ถูกผู้ชายคนนั้นเอาไปถลุงจนหมดเกลี้ยง ตายแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยในเมื่อเงินที่แม่ให้มาหมดไปแล้ว ต่อไปถ้าจะกินจะใช้อะไรก็คงจะไม่มีเผื่อให้พี่ขจรอีกแล้ว คงจะต้องหาวิธีเพื่อที่จะเอาเงินจากแม่มาใหม่ให้ได้ เมื่อคิดได้อย่างนั้นมุกดาก็รีบเขียนจดหมายแล้วให้คนส่งกลับไปหายายลอยบอกว่าเงินที่ยายลอยให้ไปนั้นมุกดาได้นำไปส่งให้แม่ของตนรักษาตัวเพราะแม่ของมุกดากำลังล้มป่วยอย่างหนักด้วยความที่ยายลอยเห็นอกเห็นใจในตัวมารดาของมุกดาเพราะไม่มีแม่คนไหนอยากจะเห็นลูกของตัวเองเป็นตัวถ่วงยิ่งโดยเฉพาะกับมุกดาที่มีครอบครัวสามีที่แสนดีมารดาของมุกดาจึงทั้งเกรงใจและรักใคร่ยายลอยเองก็เช่นเดียวกัน แม่จะส่งเงินไปให้มุกดาอีกเหรอ แม่ไม่เข็ดอีกหรือยังไง เสียงของบุญมีเอ่ยขึ้นด้วยความไม่พอใจ ก็แม่ของมุกดานะมันกำลังไม่สบายคนเป็นญาติเกี่ยวดองกันมันก็ต้องดูแลกันสิลูก ขนาดฉันเป็นผัวของมุกดาก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยฉันพลาดเองนะแม่ที่ทำให้แม่ต้องมีลูกสะใภ้ที่เชื่อถืออะไรไม่ได้ขี้เกียจตัวเป็นขนแถมยังทำตัวไม่อยู่ในกรอบเหมือนเมียคนอื่นๆเขาครั้งนี้แม่อย่าส่งเงินไปเลยนะ ไม่ได้หรอกเพราะแม่เป็นคนชี้ช่องทางให้ไปทำมาหากินโดยตัวแม่เอง เอาเป็นว่าให้คนเอาเงินไปส่งให้มุกดามันเถอะ ส่วนจะเป็นจะไปยังไงนะก็ให้แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะนะลูกนะ ท้ายที่สุดมุกดาที่กำลังนอนรอเงินจากแม่สามีก็ได้เงินไปใช้สมใจทั้งกินทั้งเที่ยวเตร่เล่นการพนันขันต่อและดื่มเหล้าจนเมาไม้หัวราน้ำได้ทุกวี่ทุกวันไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณที่แม่สามีให้เงินทองแต่ละบาทเพื่อเอาไปตั้งเนื้อตั้งตัวและไม่เคยคิดว่าวันใดวันหนึ่งจะถูกกรรมติดตามมาถึงตัว ในที่สุดแม่ของมุกดาที่เกิดคิดถึงลูกสาวขึ้นมาก็ได้เดินทางมาหาที่บ้านของยายลอย ยายลอย ยายลอยอยู่บ้านหรือเปล่าข้ามาเยี่ยม อ้าวยายหลัน แกมายังไงไปยังไงถึงมาถึงที่นี่ล่ะ แล้วหายเจ็บป่วยดีแล้วหรือ ถึงกับเดินทางมาด้วยตัวเองแบบนี้นะ ยายหลานผู้เป็นมารดาของมุกดาถึงกับหน้าเสียเพราะสังหรณ์ได้ถึงความวุ่นวายก็ได้สำแดงออกมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้เหยียบบันไดบ้าน ฉันจะเป็นอะไร ฉันไม่ได้ล้มป่วยสักหน่อยอย่าบอกนะว่าแกไปเชื่อคำพูดของนางมุกดามัน ก็มุกดานะมันไปค้าขายอยู่ต่างเมืองเพราะฉันเป็นคนบอกให้มันไปเองเมื่อหลายวันก่อนฉันก็ให้คนส่งเงินไปให้อีกครั้งเพราะเห็นว่าจะเอาเงินไปให้แกรักษาตัวถึงได้บอกว่าตกใจที่เห็นแกเดินเหินมาถึงบ้านของข้าได้ยังไงล่ะ ยายหลันถึงกับนั่งลงทำท่าทางคล้ายคนจะเป็นลมบุญมีรีบวิ่งเข้าไปประคองแม่ยายทันทียายหลันยังคงร้องไห้ออกมาไม่หยุด นางลูกอกตัญญูแช่งพ่อแม่ตัวเองบาปหนาเหลือเกินแถมยังกล้ามาหลอกเอาเงินของแม่ผัวตัวเองไปอีก ไม่รู้เลยว่าลูกสาวของข้ามันจะมีนิสัยเลวร้ายในขนาดนี้ แล้วกันนี่สรุปมุกดามันไม่ได้เอาเงินส่งไปให้แกหรอกเลยยายหลัน ผู้เป็นมารดาเสียใจจนกระทั่งไม่กล้าตอบพูดไปลูกสาวก็จะกลายเป็นคนไม่ดีแต่ถ้าไม่พูดก็เหมือนกับตนสั่งสอนให้ลูกกลายเป็นคนหลอกลวงขี้โกหก ยายหลันเหมือนคนน้ำท่วมปากจึงได้แต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น บุญมีก็รู้สึกทั้งสงสารแม่ตัวเองและแม่ยายเป็นอย่างมากภาวนาขอให้เวรกรรมที่เขาต้องมีกับมุกดาจบสิ้นลงในเร็ววัน ทางฝั่งของมุกดาเองเมื่อเงินใกล้จะหมดอีกครั้งนี้จึงคิดหาอุบายเพื่อไปขอเงินจากแม่สามีอีกครั้งแต่บังเอิญว่าครั้งนี้ชู้รักของมุกดากลับทำพิรุธบางอย่างให้สังเกตเห็นเพราะในช่วงเวลากลางวันขจรจะมานอนอยู่ที่บ้านไม่ไปไหนส่วนเวลากลางคืนเมื่อมุกดาไม่มีเงินให้ออกไปใช้กินใช้จ่ายก็จะแอบย่องออกไปจากบ้านในตอนที่มุกดาหลับแล้ว ที่นี่เป็นเมืองอื่นไม่ใช่เมืองของตัวเองมุกดาจึงไม่ค่อยรู้จักถนนหนทางเท่าไหร่ครั้งนี้มุกดาจึงลองแกล้งทำเป็นหลับรอจนกระทั่งขจรค่อยๆย่องออกจากบ้านเธอจึงแอบย่องตามออกไปด้วย ในที่สุดมุกดาก็ตามมาจนถึงร้านขายสุราร้านหนึ่งภายในร้านมีผู้หญิงหน้าตาสวยสดและยังมีอายุน้อยกว่าตนหลายคนทำหน้าที่ดูแลและคอยเอาอกเอาใจลูกค้าผู้ชาย เมื่อมุกดาเห็นว่าขจรเข้าไปนั่งอยู่ในร้านพร้อมกับมีผู้หญิงมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้าไปโอบกอดจึงลุด้วยโทสะปรีเข้าไปด่าขจรอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดเลย ทำไมถึงมาทำตัวเป็นผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ ทั้งที่ฉันเอาเงินมาเลี้ยงดูพี่จนหมดตัวแต่สุดท้ายก็ตอบแทนกันแบบนี้เหรอ มาได้ยังไงกันมุกดากลับไปก่อนเถอะนะ นอนอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ได้กินเหล้ามันน่าเบื่อจะตายไป แล้วทำไมถึงไม่รู้จักอดทนจะต้องให้ฉันหาเงินมาให้ได้ใช่ไหมถึงจะพอใจ ก็ข้าชอบของข้าแบบนี้เมื่อก่อนเองไปไหนก็ไปกับข้าแต่ตอนนี้แม้แต่เงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อเองยังไม่มีปัญญาเลยด้วยซ้ำแล้วจะให้ข้านอนอยู่เฉยๆอย่างนั้นได้ยังไงกัน เวลาของข้าเป็นเงินเป็นทองไม่อยากจะเอาไปทิ้งไว้กับผู้หญิงหน้าเบื่อแบบเองหรอกนะ พี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ก็เงินที่ฉันหามาได้มันหมดไปกับการผลาญของพี่ รู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ก็เพราะพี่ทั้งกินทั้งเล่นแล้วก็เที่ยวแบบนี้ จะเอาเงินที่ไหนมาเหลือซื้อข้าวสารกรอกหม้อกันเล่า เอ็งรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เชียว อย่ามาทำให้ข้าโมโห ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจนะ จะเอายังไงก็พูดมาเลย แต่ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ฉันเลี้ยงดูปูเสือพี่มาหลายปี แต่แทนที่พี่จะสำนึกบุญคุณรักเดียวใจเดียวกับฉัน แต่ดูสิ พี่กลับทำเหมือนฉันเป็นของตายเป็นของเล่น ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ไม่ยอมก็ต้องยอม ไม่อย่างนั้นเอ็งกับข้าก็เลิกรากันไป กลับบ้านกลับเมืองของเอ็งไปเสีย ข้าไม่อยากอยู่กับผู้หญิงที่มีแต่ตัว มันน่าเบื่อแล้วก็น่ารำคาญ กลับไปหาลูกผัวของเอ็งโน่น ตอนนี้เอ็งมันไม่มีประโยชน์สำหรับข้าแล้ว แต่อย่างนั้นก็ขอเงินที่ฉันให้กินให้ใช้กลับมาก็แล้วกัน เอามาสิ ไม่มีเหรอ อย่าบอกนะว่ามีอาชีพเกาะผู้หญิงกินไปวันๆน่ะ ด้วยความขายหน้าและยังได้รับเสียงด่าจากผู้หญิงที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นคนที่ขจรคบหาด้วย เมื่อสุราเข้าปาก ความหน้าด้านหน้าทนของมนุษย์ก็ย่อมมี ขจรลุกขึ้นใช้กำลังทำร้ายทุบตีมุกดาต่อหน้าคนอื่นๆ แต่แทนที่จะมีคนเข้ามาห้าม กลับมีแต่เสียงโห่ร้องและทำให้มุกดารู้สึกอับอายหนักกว่าเดิม ในที่สุดผลกรรมที่มุกดาไม่ซื่อสัตย์กับคู่ชีวิตของตนเองก็เริ่มปรากฏ หลังจากนั้นเมื่อขจรเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาเป็นครั้งแรก มันก็เริ่มมีครั้งที่สองและบ่อยครั้งขึ้น ทุกครั้งที่ถูกทำร้ายมุกดาจะคิดถึงบุญมีสามีของตนเองขึ้นมาทันที เพราะไม่ว่าเธอจะทำตัวร้ายกับสามีอย่างไร บุญมีก็ยังคงอดทนและไม่เคยคิดจะปริปากทำให้เธอเสียใจ แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ครั้นเมื่อคิดจะกลับไปหาตนก็ไม่มีหน้าไปพบแม่สามี ร่างกายที่บอบช้ำของมุกดานอนป่วยอยู่ในบ้านหลังโทรม เพราะบ้านหลังเดิมที่เคยเช่าเอาไว้เพื่อหวังจะทำการค้าขายบังหน้า ก็ค้างค่าเช่าเขามานานหลายเดือนจนถูกไล่ออกมา ผลสุดท้ายมุกดาก็ต้องมาอาศัยนอนอยู่ในบ้านที่เป็นเพิงไม้ผุพัง ข้าวปลาก็แทบไม่มีตกถึงท้อง เพราะไม่มีใครใจบุญเอาข้าวมาวางไว้ให้ที่หน้าบ้าน พี่บุญมีจ๋า ฉันคิดถึงพี่เหลือเกิน มุกดาทำผิดไปแล้ว มุกดาอยากกลับบ้าน เสียงร่ำไห้ครั้งสุดท้ายของมุกดาดังขึ้นก่อนที่จะขาดใจตาย และนั่นก็เป็นการสำนึกครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลาโลกนี้ไปจริงๆ เมื่อผ่านไปหลายเดือนไม่มีข่าวคราวของเมีย บุญมีจึงส่งคนมาตามหา และนั่งเฝ้ารอข่าวอยู่ที่บ้าน ถึงแม้ในตอนนี้หัวใจของบุญมีจะไม่มีความรักหลงเหลือให้กับมุกดาแล้ว แต่มันก็ยังคงผูกพันกันในฐานะสามีภรรยา จนกระทั่งสุดท้ายได้ข่าวการตายอย่างน่าอนาถ โธ่เอ้ย มุกดา มันเป็นเพราะเธอไม่เชื่อฟังใคร ไม่เคยสนใจถึงอนาคตที่ควรจะมีหรือควรจะเป็น ในที่สุดก็ต้องไปตายอยู่ในที่ห่างไกลแบบนั้น แล้วเอ็งจะเอายังไงล่ะบุญมี เราต้องกลับไปเอากระดูกของมุกดามันมาทำพิธีนะลูก คนที่ฉันให้ไปตามหาบอกว่ากระทั่งกระดูกก็หาแทบไม่พบแล้วแม่ เป็นเพราะตอนที่มุกดาหายไปอยู่ในเพิงเก่าๆที่อยู่ท้ายป่า ก็คงจะถูกพวกสัตว์ป่าเอาไปแทะกิน แต่เท่าที่ไปเห็นก็มีเพียงแค่เศษซากที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฉันน่ะเสียใจเหลือเกินนะแม่ เมื่อไม่สามารถที่จะทำให้เรื่องราวทุกอย่างดีขึ้นได้ และตัวของยายลอยเองก็ต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับยายหลันผู้เป็นมารดาของลูกสะใภ้ยายหลันนั้นแม้จะทุกข์โศกเศร้าเพียงใดแต่ก็ไม่เคยคิดโทษใคร เพราะเชื่อว่าที่ลูกสาวของตนได้รับนั้นคือเวรกรรมที่ทำมา คนเรานั้นหากซื่อสัตย์กับคู่ชีวิตและหมั่นประกอบสัมมาชีพก็เชื่อว่าจะไม่มีใครจนแต้มจนตรอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ศีลธรรมของความเป็นมนุษย์ได้หล่นหาย แม้แต่กระทั่งคำพูดสักคำที่จะทำให้มนุษย์ด้วยกันเชื่อถือย่อมไม่มี เช่นนี้แล้วก็จงอย่าหวังอ้อนวอนขอความเห็นใจจากเทพเทวดา ได้แต่เฝ้ารอเวลาให้ถูกตัดสินด้วยวาระแห่งกรรม